สวัสดีครับมาพบกับผมนะฮะเซลเบิร์นะครับ จากบริษัท Thor Auto นะครับ วันนี้นะครับ ผมมีรถครอบครัวนะครับ ห้า ที่นั่งนะครับ จัดโปรรถจุกๆ ไปเลยถึง หนึ่งแสน บาทนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda นะครับ crv นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของ ห้า ที่นั่งนะครับ ลูกค้าราคาเดิมตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราจัดโปรเหลือแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลยครับว่าตัวรถมีอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี มาให้แบบนี้เลยนะลูกค้านะ พร้อมไฟ daytime วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับตามสไตล์ของ crv อยู่แล้วนะ มีตัดหมอกมาให้คู่หน้าคู่หนึ่งนะครับผมนะ แบบนี้เลยนะครับ พร้อมคิ้วโครเมียมแบบนี้นะ ได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ปัดหน้าดำนะครับ หน้าเงินแบบนี้เลย ขอบ สิบแปด มาให้แบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ พร้อมกับยางกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับ ผมนะด้านนอกนะครับ ก็จะมีพวกโครเมียมนะครับ เพิ่มความสว่างให้กับตัวรถทั้งด้านบนและด้านล่างแบบนี้เลย ส่วนด้านในนะครับ แผงประตูได้เป็นสีดำนะ คลาสสิกของ Honda เลยคือลายไม้ของเขานะครับ แบบนี้มาให้เลยนะครับมีลำโพงมาให้หนึ่งตัวนะครับ ภายในนะครับ คอนโซลหน้าสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้เช่นกันนะฮะเบาะคู่หน้าปรับพับไฟฟ้านะครับ ผมมาให้แบบนี้ตัวน็อตเดิมๆจากโรงงานมาให้แบบนี้เลย ส่วนตัวโครงสร้างนะครับลูกค้า เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงาน สวยๆนะครับ เรียงเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ ผมนะ สวยงามมากนะครับ ด้านหลังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับ ผมนะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารให้สองช่องนะครับ พร้อมช่องชาร์จไฟให้อีกสองช่องนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเช่นกันเลย ด้านหลังนะครับ ได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะลูกค้านะ พร้อมกับครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามมาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ พร้อมปัดน้ำฝนข้างหลังมาให้ คาดเอวโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังมาให้แบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีให้ด้วยนะครับสี่จุดเลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มาให้แบบนี้เลย เหมาะสำหรับคนที่ครอบครัวคนไม่เยอะแต่ของเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปห้าที่นั่งแล้วก็เป็นนะครับ เอ ดับเบิลยู ดี ลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือออกเดินทางต่างจังหวัดได้เลยนะครับ ตัวเบ้าโช้คนะครับ ฝาหลังนะครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยลูกค้า ตอนเปิดประตูมาเห็นไหมไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงเซ็นเซอร์เท่านั้นนะครับผมนะ สวยๆแบบนี้เลยนะโครงสร้างนะครับแต่อ้างอะไรมีให้นะครับ เป็นล้อแม็กมาให้แบบนี้แล้วนะฮะไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะลูกค้านะ ส่วนตัวนี้นะครับสามารถดึงออกมาได้นะลูกค้า กันไว้สมมติลูกค้ามีไม่อยากให้ของกระเด้งนะครับ ใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางข้างล่างตรงนี้ก็ได้ วางข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับของที่มีน้ำหนักเบานะ เช่นกระเป๋าใบเล็กๆแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับสายแคมปิ้งก็อาจจะชอบหน่อยตรงนี้นะครับ โดยที่นอนในรถได้เลย ไม่ต้องไปกางเต็นท์นะครับ แบบนี้เลย เบาะคนขับก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับ พร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ Cruise Control มีมาให้ครบเลยนะครับผมนะ มีในตัว Honda Watch มาให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์คันนี้ลูกค้าว่าเลขไมล์เท่าไหร่ อ่ะคันนี้ครับเลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน โลเท่านั้นเองลูกค้านะ แล้วก็ตัวจอกลางนะครับ เป็นจอทัชสกรีนจากโรงงานเดิมๆมาให้เลยนะครับผมนะ เกียร์ออโต้นะครับผมนะเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมมีมาให้ครบนะครับ ระบบแอร์ออโต้แบบนี้เลย ด้านบนนะครับ มีช่องเก็บแว่นให้นะลูกค้านะ มีไฟส่องสว่างให้สองดวงแบบนี้เลยนะครับ สีขาว ม่านบังแดดด้านบนนะครับเดิมๆนะครับ มีกระจกมาให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ Eco Mode มีให้นะครับ ช่องวางแก้วมีให้ถึงสองช่องแบบนี้ช่องช่องเก็บของตรงกลางแบบนี้เลย พักกลางตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟสองโวลต์มาให้ตรงนี้อีกหนึ่งช่องแบบนี้เลยนะครับผมนะ สวยๆเลย ใครกำลังหารถไว้ใช้งานนะ รถครอบครัวเขาเรียกว่าอะไรรถครอบครัวที่แบบไปได้ทุกสถานการณ์ คันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ หรือ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าเป็นตัว Earth Dream นะครับ เทคโนโลยี วี เทค มาให้แล้วเรียบร้อยนะ ด้านหน้านะครับเดิมๆแบบนี้เลยลูกค้าเห็นไหม mark จากโรงงานยังอยู่เลย นี่เลขไมล์แสนหกนะเนี่ยดูดิ นะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ตัวไฟหน้านะครับกรอบนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะเลยลูกค้าสวยๆคมๆแบบนี้เลยฝากระโปรงด้านบนนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ เอ บี เอส นะครับ mark จากโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลย ตัวแอร์แท่นเครื่องนะครับ mark จากโรงงานก็ยังอยู่แบบนี้เลยนะครับผมนะ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ ต่อให้จะเป็น เอ ดับเบิลยู ดี ก็ตามนะ ฝากระโปรงด้านบนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เคยแกะไม่เคยไขตัวน็อตเช่นกันนะครับ ส่วนนะกล่องฟิวส์นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับอากาศอยู่เดิมๆจากโรงงานตัวสายไฟนะครับ ป้องกันสายไฟอยู่ครบแบบนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกด้านในตรงนู้นนะครับเห็นไหมครับสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับผมนะ แผงจิ้งหรีดด้านบนไม่แตกไม่หักไม่ร้าวนะครับ ผมนะแล้วก็ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับครอบครัวไว้ใช้งานนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Honda นะครับ crv นะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาตั้งขายเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจและมาจากคลิปนี้นะครับ ผมมีนะครับของแถมสุดพิเศษให้นะครับการันตีเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น โลนะครับ แล้วก็ฟรีจัดฟรีโอนให้สำหรับลูกค้านะครับในโปรโมชั่นของเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรามีของแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับไม่ว่าเป็นพรม diamond cut นะครับ หรือกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อพวกเรานะเซลล์นะครับของบริษัท thorauto ได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ